เค
สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องล้านนา channel นะคะ หนูวันนี้เพิ่งออกรายการใหม่นะคะ เขินแป๊บนึง
พูดดีๆลูก
เขินแป๊บนึงค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิภาดาบุญเลิศชื่อจริงชื่อว่าน้องล้านนานะคะ อายุ6 ขวบ เรียนอยู่โรงเรียนแสนสุขคืออยู่ป.1 วันนี้หนูจะมารีวิวสระว่ายน้ำกันนะคะ หรือว่าอาบกุชชี่ที่ทุกคนเล่นได้อะค่ะ ก็นี่นะคะ มันก็จะเป็นของแบบนี้เหรอ ที่บ้านอื่นก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม นี่เราจะลงก่อนนะคะให้ทุกคน นี่ค่ะบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ขยับได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถือมาถือมา อันนี้ก็จะเป็นที่ปิดเปิดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงน้ำออกนะคะ แล้วก็จะมาโดนแช่ให้ทุกคนดูกันนะคะ ทุกคน วันนี้เราเพิ่งออกรายการใหม่นะคะ ช่องชื่อช่องน้องล้านนา channel นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ